สวัสดีเป็นรอบที่สองครับพี่น้องเสรีชนผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อสหพันธรัฐไทยกับลุงสนามหลวงนะครับ ผมขุนทองไฟเย็นนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามรายการเรามาตั้งแต่หัวค่ำนะครับทั้งสองช่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องยามี่ Channel หรือช่องไฟเย็น Channel นะฮะแล้วก็ไม่ทราบว่า channel ที่เอาไป เผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นคลิปแห้งคลิปสดหรืออะไร อยากจะมีอะไรฝากให้เราประชาสัมพันธ์ก็ฝากมานะครับ สำหรับ ค่ำคืนนี้นะฮะจะ เป็นกรณีพิเศษนะฮะ ผมมีผู้ช่วยมาดำเนินรายการนะครับพบกับสหายศรัทธาครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ สหายขุนทองครับ
ครับก่อนอื่นว่าขอถามว่าคุณหายไปไหนมา
อ๋อคือเราทำงาน
เอาที่พูดได้
ครับ เราทำงานเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว เราก็ต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับ แต่เคลื่อนไหวอะไรเนี่ยก็ขออนุญาตที่จะเป็นความลับไปก่อนนะครับ
ครับผมครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะฮะก็พอกลับมาแล้วผมก็ต้องใช้งานให้หนักนะฮะเพราะว่าถือว่าอู้งานนะฮะไปนานเกินผิดปกตินะฮะ <laughs> ครับก็ หัวข้อเรื่องในวันนี้เราใช้ชื่อตอนว่า คิดจะปฏิวัติต้องชัดเจนนะครับพี่น้องครับ ผมจะส่งไม้ต่อให้กับสหายศรัทธาเป็นผู้ดำเนินรายการกับคุณลุงสนามหลวงนะครับผมก็จะไม่จากพี่น้องไปไหนนะฮะก็จะเดินเข้าเดินออกคอยคุมซีบอกมั่งอะไรไม่หนีพี่น้องไปไหนครับ
ครับ
เชิญพบกับสหายศรัทธาครับ
ครับครับ สวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและก็สหายทั่วทุกมุมโลกนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ยุโรปอเมริกา แอฟริกาตะวันออกกลางนะครับ รวมทั้งออสเตรเลีย อิตาลีนะครับ ครับวันนี้ สหายขุนทองครับ ให้โอกาสมาดำเนินรายการร่วมด้วยนะครับ กับคุณลุงสนามหลวงครับ ในหัวข้อว่าคิดปฏิวัติต้องชัดเจนครับ ขอเชิญคุณลุงสนามหลวงทักทายกับผู้ติดตามรายการครับ
สวัสดี ประสบนิกรที่รักทั้งหลาย เมื่อวานนี้ วันที่ 13 ศุกร์ 13 มกราคม 2560 เป็นปีที่หนึ่งในรัชกาล ของข้าพเจ้า ก็เป็นวันเด็ก เมื่อวานนี้เป็นวันเด็ก ก็ ทางกองทัพ โดยคณะคสช.ก็มีความเป็นห่วงใย ประสบนิกรที่เป็นเยาวชนทั้งหลาย ก็ได้มีการจัดแสดงเครื่องบิน บินผาดโผน ใช้เครื่องบินกริพเพนจากกองบิน7จังหวัด